ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคการพันลานสตาร์ทนะครับ ความยากจะมีอยู่ 2 จุดนะครับหนึ่งก็คือการพันลานกับการพันเชือกนะครับอันดับแรกให้มาดูลานก่อนนะครับลานจะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตรงๆแบบนี้นะครับ มีตะขอ นะก็จะงอไว้นะครับอันนี้ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอก ฝั่งนี้จะเป็นม้วนๆอย่างนี้จะอยู่ด้านในนะครับ จะมีตะขอเหมือนกันนะครับ ตะขอจะงอเข้าด้านใน ด้านนอกนี้ก็คือจะเป็นตะของอออกนะครับ เวลาเราพันเนี่ยตัวลาน ตัวชุดสตาร์ทจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวสำหรับเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ พยายามเอียงให้เห็น นิดนึง ตรงเนี้ย เห็นละ นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเอาตรงที่มันงอครับเกี่ยวเข้าไปนะฮะ การเกี่ยว สาธิตหน่อยครับ ตรงนี้เวลาเราจะเกี่ยวเข้าข้างในนะครับ เอาด้านนอกมาปุ๊บ เอา ที่เป็นตะขอเกาะเข้าไปลักษณะนี้นะครับ การพันเนี่ยเราต้องใช้2คนนะครับช่วยกันจับ นะฮะ เอา ลานเอาตะขอเกาะเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ม้วนนะม้วนจากนอกเข้าหาในสองคนช่วยกันจับ นะจับแล้วก็ กดไว้เอามือกดไว้ จับแล้วก็กดไว้กดตรงนั้นไว้ก่อนเลยริม แล้วก็ม้วนนะครับม้วนจากนอกเข้าหาในนะครับ ม้วนไปเรื่อยๆต้องกดไว้นะครับไม่กดเดี๋ยวมันจะดีดหลุด นะครับ ม้วนไปเรื่อยๆครับค่อยๆหมุนไปเรื่อยครับหมุนม้วนเข้าไปเรื่อยจากข้างนอกเข้าหาในนะครับ ช่างบ้านๆทำกัน ตรงนี้เนี่ยถ้า เราทำไม่ถูกเทคนิคเนี่ยการพันลานจะยากมากเลย พันแล้วมันก็หลุด มันก็จะหลุดอยู่อย่างเงี้ยครับบางทีทำ2 วันยังไม่เสร็จเลยครับ อันนี้เราใช้ให้ถูกเทคนิคนะพันต้องกดไว้นะครับกดให้แน่นเลย นะ ถ้าคนเดียวจะทำยากมากครับต้องใช้2คนช่วยกันจับ นะกดลักษณะนี้นะครับกดขอบไว้ นะที่เราพันลานเข้าไป นะครับค่อยๆม้วนเข้าไปเรื่อยๆครับ ตัวลานมันจะเป็นเหล็กสปริงนะครับ จะดีดตัวได้ นะครับค่อยๆพันม้วนเข้าไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะสุด ขณะที่ม้วนเราก็กดไว้ตลอดนะครับ ห้ามปล่อยนะครับถ้าปล่อยปุ๊บหลุดทันที ม้วนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะสุด ม้วนเข้าไปครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆม้วนไป ใช้เวลาไม่นานครับ ม้วนเข้าไปครับหมุนม้วนเข้าไปเรื่อยๆ กดไว้ตลอดนะครับห้ามปล่อย เดี๋ยวมือบัง โอเคเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวที่เป็นตะขอด้านในเนี่ยเราต้องดัดให้มาอยู่ตรงรูตรงกลางนะครับดัดตรงตะขอ ดัดให้มาอยู่ตรงรูให้อยู่ข้างรู เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับไอตัวเดือยตรงกลาง นะครับ ให้อยู่ขอบๆนิดนึงโอเคเสร็จแล้วเราก็เอาฝาครอบมาครอบครับ ไปใส่ฝาครอบ ใส่ไปนะครับคว่ำใส่ลงไปนะฮะกดไว้แล้วก็คว่ำลงไปปุ๊บ นะดูเชือกด้วยนะครับ เชือกเนี่ยเราปล่อยหย่อนไปก่อนนะ เราปล่อยหย่อนไปก่อน เชือกเราปล่อยหย่อนลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปพันเชือกที่หลัง นะครับ ตัวนี้เราใส่ให้ได้ก่อนเล็งให้ตะขอไปเกาะกับเดี๋ยวขอดูแกนในนิดนึงแกนในเนี่ยมันจะมีเงี้ยงอยู่นะครับมีตัวสำหรับเกาะเงี้ยงอยู่นะครับ สังเกตนะฮะตรงปลายเล็บนี่นะฮะ ครับ เราเอาตัวเนี้ยเนี่ยเข้าไปเกาะนะครับ ตอนใส่เราก็เล็งดูตรงในรูครับ ปึ๊บ ให้มันเกาะ ได้พอดี ปึ๊บ พยายามบีบกดลานไว้ นะวางไว้ปุ๊บ กดได้ไหม อาจจะอะไรเอา ไขควงเขี่ยสักหน่อยหนึ่งก็ได้ไขควงแบน เขี่ยให้มันเกาะนะครับ ระวังหลุด เข้าไหมเข้าล็อกไหม โอเค
เคลียร์สาย
เชือก ดึง กดไว้อันนี้กดไว้เลยเดี๋ยวหลุด โอเคตัวนี้คือมันเกาะเข้าล็อกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่สปริงแล้วก็ใส่ตัวเกี่ยวนะอันนี้กดไว้เลยเอาอีกคนมาช่วย สปริงขอดูสปริงหน่อย สปริงสปริงตัวนี้นะครับ เป็นสปริงขอดูแนวนอนสปริงตัวนี้นะครับใส่ไปตรงกลาง ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้า ใส่เข้าใส่สปริงเข้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเดือยล็อกเดือยสำหรับเกาะนะครับ จะใส่เข้าไปมันจะมีช่องสำหรับเสียบนะครับเสียบเข้าไปตรง ในช่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราดึงสตาร์ทตัวลวดตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับ กดไว้กดไว้เดี๋ยวดีด เอาน็อตใส่ครับต้องมีแหวนไหม แหวนไว้ตรงไหนแหวนไว้ล่าง แหวนไว้ล่างนะครับ เราต้องกดตัว เขาเรียกอะไร ตัวพลาสติกตัวขาวนะต้องกดไว้ตลอดนะครับถ้าไม่กดเดี๋ยวมันดีดหลุด แล้วก็เอาตัวลวดเนี่ยใส่เข้าร่องนะครับ ใส่เข้าร่องเสร็จแล้ว ใส่น็อตล็อกตรงกลางน็อตล็อก อันนี้ก็ขันน็อตล็อกไปครับ
เอาตึงเอาแค่ตึงมือ
แล้วตัวนี้ การพันเชือกนะครับเขี่ยเชือกออกมาก่อน นะ เขี่ยเชือกออกมาก่อน ปึ๊บ นะตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้เราต้องหมุน มันจะมีร่องสำหรับเกาะเชือกนะครับเอาเชือกตัวนี้เข้าร่องก่อนนะครับ ให้เข้าร่องตัวนี้นะครับตัวที่มันอยู่ติดกับตัวลานนะครับให้เข้าร่องเสร็จแล้วเราหมุนลานสตาร์ท หมุนลานสตาร์ท หมุนทวนเข็ม นะหมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆ
จับนี่ไว้
ให้ตึงหมุนให้ตึง หมุนไปครับหมุนลานทวนเข็มไปเรื่อยๆหมุนให้ตึงๆหน่อย นะครับ หมุนให้ตึง หมุนทวนเข็มไปครับ หมุนแล้วจับไว้หมุนจับไว้ ได้กี่รอบละ ไม่ได้นับรอบ หมุนไปครับ
จนตึงอ่ะเพราะว่า
ให้รู้สึกตึงๆครับ
สปริงจากขอบติดขอบนอกมันจะมาติดขอบในแทน
หมุนไปเรื่อยๆ ให้รู้สึกตึงๆนะ หมุนไปอีกทีเอาให้เชือกลองทดลองดูก่อนให้เชือกตรงเนี้ยที่มันมีร่องสำหรับเชือกตรงนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ นะเสร็จแล้ว เราดึงเชือกตัวนี้ออกมา ดึงเชือกตัวนี้ออกมานะครับ
เอาจับไว้แล้ว
ปึ๊บเราลองปล่อยลานดู ปึ๊บพอไหม มันจะหมุนดึงเชือกเข้าไป
แค่นี้
อันนี้ยังไม่พอเชือกยังเหลืออีกเยอะนะครับทำเหมือนเดิมครับเกี่ยวเชือกตัวนี้ออกมา เอาอะไรคล้องตัวนี้คล้อง เกี่ยวเชือกออกมา เกี่ยวเชือกออกมาใหม่ แล้วด้านในเนี่ยเอาซุกเข้าร่อง จะมีร่องเชือกอยู่นะฮะ ดันเข้าไปในร่องเชือก ตัวไหนตัวไหน ตัวใน เอาเข้าไปในร่องแล้วก็หมุนทวนเข็มไปอีกครับ หมุนไปอีก น่าจะได้ประมาณ 7-8 รอบ หมุนไปอีกครับ หมุนไปอีกเยอะๆให้ตึงๆเลย นะ หมุนไป หมุนไปครับ หมุนไปครับ หมุนไป ตึงไหม ถ้าตึงแล้วเราก็ทดลองดู ตึงนะ ถ้าตึงแล้วทดลองดึงเชือกดู ดึงเชือกออกมาดึงเชือกออกมา มือกดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อย ดึงเชือกออกไปปึ๊บ อันนี้เราก็ค่อยๆปล่อยลานดู ปึ๊บ ตึงไหม โอเค นะฮะ อันนี้คือสำเร็จแล้วเราลองดึงสตาร์ทดูลองดึงดู หงายจะดูตัวนี้ ปึ๊บดึงช้าๆเดี๋ยวดึงช้าๆจะให้ดูตัวที่มันเกาะ ปล่อยมาก่อนค่อยๆดึงช้าๆตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับเวลาเราดึงเนี่ยลองดึงขึ้นมานิดนึงปึ๊บ อีกนิดนึงให้มันขึ้นมาเกาะ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ตัวเนี้ย ตัวลวดตัวนี้เนี่ยมัน จะดีดขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ตอนแรก มันจะอยู่ด้านล่างลองปล่อย ปึ๊บมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เชือกจะอยู่ตัวลวดตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง ถ้ามันใช้ได้เนี่ยเวลาเราดึงปุ๊บเนี่ยตัวลวดตัวนี้จะมาอยู่ด้านบนอันนี้คือจะเกาะลานสตาร์ทอันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ แล้วพอเราปล่อยเชือกปุ๊บ ตัวนี้มันจะเข้ามาสุดพอดีนะฮะตัวลานสตาร์ทจะเข้ามาสุดนี้พอดีอันนี้คือใช้ได้แล้วครับ ก็ประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ได้เลย ประกอบ ตัวนี้มันจะมี อยู่ตรงไหนตรงนี้แหละ ตรงนี้ตัวนี้เป็นแผ่นรอง
นี่
อ๋อขอบด้านนะมันจะมีล็อกของมันอยู่ ใส่ให้ตรงล็อกครับ ตรงนี้ โอเค ลานสตาร์ทประกบเข้าไปครับ ครับยึดน็อต ตัวนี้มันก็จะมีตัว ล็อกครอบถังน้ำมัน ตัวล็อกถังน้ำมัน รุ่นนี้ใช้น็อตล็อก4ตัวนะครับ ล็อก4มุม ใส่น็อตล็อกเข้าไป
เอาฝั่งนี้ก่อน
อันนี้ก็ขันน็อตให้ตึงมือนะครับ ให้รู้สึกตึงมือ เช็คน็อตทุกตัวครับ ขันให้ตึงครับ ตึงไหม ถึงแล้วเราลองดึงดูครับทดลองดึงดู ทดลองดึงสตาร์ทดู ครับใช้ได้ทดลองดู โอเค นี่ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะ ก็เวลาดึงการดึงสตาร์ทนะครับดึงให้เฟืองเกาะก่อนแล้วค่อยกระตุกนะครับทดลองดูใหม่ สาธิตหน่อย ดึง ให้เฟืองเกาะก่อนแล้วก็กระตุกนะครับ อย่างนี้นะครับ เราอย่าไปกระชากเลยเพราะว่าถ้ากระชากเลยเนี่ยมันเป็นการกระชากเฟืองนะครับทำให้เฟืองสึกหรอได้เร็ว เราดึงให้เฟืองเกาะก่อนแล้วค่อยกระตุกนะครับ ลองนำเทคนิคไปใช้กันดูครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม